พัดชาค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ Like and Share Concert ค่ะ ไม่น้อยหน้าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็มีแหวนให้เป็นที่ระลึก ครั้งนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนล้วงลงไปใต้หว่างขาของท่านค่ะ นั่นแน่ว่าง่ายจริงๆเลยคุณผู้ชมเนี่ย มีใครเจอถุงบ้างคะ พี่ถึงก็เจอเหรอ <laughs> เอาล่ะ แกะถุงออกมานะคะ บางคนจะได้แท่งไฟสำหรับดูคอนเสิร์ต แต่ว่าบางคนจะได้ แหวนหาเนื้อคู่ นี่ มีอัจฉริยะนะคะ ทำโชว์เป็นตัวอย่าง เรื่องมีอยู่ว่าแหวนจะผูกติดกันค่ะสองวงนะคะ ทุกคนมีคนที่นั่งข้างๆอยู่แล้ว เปิดไฟแหวนเลยค่ะ กดที่ปุ่มด้านหลังนะคะ ดิฉันเหมือนแอร์โฮสเตสเหมือนกันนะคะ กดปุ่มที่ด้านหลังนะคะ กรุณาสวมให้ตัวท่านเองก่อนสวมให้คนข้างๆนะคะ ใส่แหวนเข้าไปที่นิ้วก้อยค่ะหนึ่งข้าง น่ารักมากเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ใส่ทางด้านฝ่ามือนะคะ ใส่ที่นิ้วก้อยของคนข้างๆ แฟนๆ Like FM เป็นคนเรียนรู้เร็วค่ะ พัดจะไม่บอกให้ทุกคนปรบมือนะคะ ไม่งั้นชีวิตจะลำบากได้ น่ารักมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพัดร้องเพลงนี้แล้ว ขอให้คุณผู้ชมผู้น่ารัก ช่วยกันโบก ไฟเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะ เพลงนี้ค่ะ ยิ่งใกล้ยิ่งใช่ค่ะ รู้ ว่าตัวฉันควรบอกรักใคร ยิ่งไกลก็ยิ่งใช่เธอ ผู้เดียว ที่ได้หัวใจ ฉันไป ขอดูมือหน่อยค่ะ สวยมาก เคยอยู่ห่างแค่นั้น เคยแต่มองหน้ากันแต่ไม่คิดที่จะเรียนรู้ หัวใจ ได้แต่เก็บไปคิด เข้าใจผิดมากมายก็เพราะฉันไม่เคยใส่ใจ มากพอ เพิ่งจะรู้ว่าเธอแสนดี ทุกทีที่เราใกล้กัน เพิ่งเข้าใจว่าตัวเธอนั้นเป็นคนอย่างไร ยิ่งใกล้ยิ่งรัก ยิ่งได้พบคำตอบว่าฉันควรจะมอบใจ ดวงนี้ไว้ตรงที่ใด ยิ่งใกล้ยิ่งรู้ ว่าตัวฉันควรบอกรักใคร ยิ่งไกลก็ยิ่งใช่เธอ ผู้เดียวที่ได้หัวใจฉัน ไป แค่ได้ใกล้ชิดมองแต่สิ่งนอกกายคงไม่รู้ข้างในจิตใจ ของเธอ เพิ่งจะรู้ว่าเธอแสนดี ทุกทีที่เราใกล้กัน เพิ่งเข้าใจว่าตัวเธอนั้นเป็นคนอย่างไร ยิ่งใกล้ยิ่งรัก ยิ่งได้พบคำตอบว่าฉันควรจะมอบใจ ดวงนี้ไว้ตรงที่ใด ไม่รู้ ว่าตัวฉันควรบอกรักใคร ยิ่งใกล้ก็ยิ่งใช่เธอ ผู้เดียวที่ได้หัวใจฉัน ไป ฉันควรจะมอบใจ ดวงนี้ไว้ตรงที่ไหน ไม่รู้ ว่าถ้าฉันควรบอกรักใคร ยิ่งไกลก็ยิ่งใช่เธอ ผู้เดียวที่ได้หัวใจ ฉัน ไป ขอดูมือหน่อยค่ะ น่ารักมาก ว่าฉันควรจะมอบใจ ดวงนี้ไว้ตรงที่ไหน ไม่รู้ ว่าถ้าฉันควรบอกรักใคร ยิ่งไกลก็ยิ่งใช่เธอ ผู้เดียวที่ได้หัวใจ ฉัน ไป ยิ่งไกลก็ยิ่งใช่เธอ รักเธอคนนี้คนเดียว ทั้ง หัวใจ ปรบมือให้กับทุกๆคนเลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ดีใจจังเลยค่ะทุกคนมีแสงเป็นของตัวเองนะคะกระพริบวิบวับ เริฟอ่ะ อุ้ยมีคนดอกไม้มาให้ด้วยอันนี้ของพี่ปีเตอร์ปะคะ คืนนี้ดิฉันได้กำไรหลายต่อนะคะสงกรานต์ก็ได้พี่ปีเตอร์ก็ได้ขอบคุณค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ ค่ะแต่ยังมีอีกหนึ่งสุภาพบุรุษนะคะที่พัดยังไม่ได้ขอบคุณก็คืออ้าว พัดก็ตกใจ ค่ะคือพี่หนึ่งจักรวาลนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นเกียรตินะคะเล่นเปียโนเพลงนี้ให้พัชชาด้วยนะคะเพราะมากๆเลยค่ะแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีทุกคนด้วยนะคะแต่ว่าค่ะความรักยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับความรักรูปแบบต่อไปกันดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ